สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง AOMSINCN อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดิฉันรอคอยมากๆในฐานะบลิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือคอนเสิร์ต Born Pink in Bangkok ซึ่งเขาจัดที่ไทยวันที่ เจ็ด วันที่ แปด นะคะ แต่เรามาดูวันที่ แปด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ เราได้ทำการจ้างช่างแต่งหน้าทำผมไว้ตอน สิบเอ็ดโมง ซึ่งตอนนี้ สิบโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน รอช่างมาแล้วก็พอแต่งหน้าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะไปคอนเสิร์ตกัน ปีนี้เขาจัดที่สนามสุพัชราไสยเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเออก็ที่นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ขออวดเล็บสีเล็บนิดนึง เพิ่งไปทำมาเพื่อคอนแบล็คพิงค์โดยเฉพาะ เป็นไงคะ สวยไหม สวยแหละเออ ช่างแต่งหน้ามาแล้ว <laughs> ของเยอะมาก
A few minutes later.
นี่คือ finish look ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยไหม สวยมาก อันนี้เป็นธีม วาย ทู เค นะคะ ให้ดูชัดๆ ตาก็จะวิงวิงประมาณนี้ วิงเวอร์ สวย
A few moments later.
มาถึงสนามกีฬาแล้วนะคะ จะบอกว่าคนเยอะมากทุกคน วันนี้วันที่แปดคือคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกินเพราะหิวมาก อันนี้คือโซนขายอาหารนะคะ คนเยอะมากๆ เติมพลังไม่มีข้าวมีแต่ลูกชิ้น <laughs> และน้ำเปล่าขวดละสามสิบบาท <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในคอนนะคะ เข้าไปจริงๆ คนจะได้เป็นปลากระป๋องหรือไม่ <laughs> ติดตามชมต่อไป เข้าไปแล้ว
One eternity later.
ก็เปิด เอ็ม วี รอไป วนไปหลายรอบแล้วเนี่ย จริงควรจะเริ่มได้แล้วนะ แต่ว่า ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะโรเซค่ะ สวัสดีค่ะลิซ่าค่ะ ก็เลยแบบพี่ๆที่ standing นะคะอย่าอย่าผลักกันอย่าดันกัน เพราะว่ามันดูค่อนข้างแออัดมากๆ ก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนค่ะ Be safe โอเค
Designer crown, so it wouldn't be me. Diamond shining, driving silence, I don't mind it, I'm riding. Up in the sky and I'm wildin', silent on it, man, there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like just a slow dance.
สามสองหนึ่งใช่แล้ว
แฮ่กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วกับคอนเสิร์ต BLACKPINK in Bangkok วันที่ แปด ของเราที่ไปดูนะคะ เป็นบัตรยืนโซน เอ หนึ่ง ซึ่งจะบอกว่าเหนื่อยมากๆ แล้วก็แออัดมากด้วยนะคะเออบางคนเป็นลมถึงขั้นเป็นลมเลย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ละกัน ที่ได้มาดูคอนเสิร์ตสาวๆเป็นครั้งแรก จะบอกว่าสนุกมากแล้วก็สาวๆทุกคนสวยสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆ นี่แหละบรรยากาศถ่ายมาให้ดูแค่นี้นะคะ ถ่ายมาให้ดูได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าทุกคนยกกล้องขึ้นมา เราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้เยอะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นสาวๆตัวจริงเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่จะถ่ายเป็นหน้าจอซะมากกว่า ก็นี่แหละค่ะ บรรยากาศภายในคอนเสิร์ตก็ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ เพราะเหนื่อยมากจริงๆ ดูคอนสองวันติด ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ในช่อง AOMSINCN ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย